สวัสดีครับ เบนซ์จาก rdd car center นะครับ ก็บริษัทของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลนะครับเป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับจากหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานราชการนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่ามาจากผู้บริหารของ Big C Super Center นั่นเองนะครับผม คันนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นรถที่จัดโปรมาได้แรงมากๆนะ เพราะว่าเมื่อต้นปีนะที่เบนซ์จำหน่ายอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ วันนี้เบนซ์มาให้โปรโมชั่นนะครับ เหลือเพียง 709,000 บาทเท่านั้นเอง ลดไปถึง 190,000 บาทนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อ โน้มน้าวลูกค้านะ แต่เบนซ์พูดความจริงนะครับเบนซ์พูดความจริงนะ คือเมื่อต้นปีมันราคานั้นจริงๆ แล้วเบน ก็ได้จำหน่ายลูกค้าไปเหมือนกันนะครับ มันจำขึ้นใจเป็นมากนะครับ ตัวนี้นะราคาตัวนี้ ส่วน ที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอลง detail นิดนึง จะเป็นตัว 2.5G ปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 106,000 กิโลนะครับ โอเค นะสีของเขานะครับจะเป็นสีออกแบบ ช็อกโกแลตนะครับ มันจะเป็นน้ำตาลเข้มๆนะ รถนะครับยังไม่ได้ล้างนะ ที่ลูกค้าเห็นนะ มันคือฝุ่นนะ มันจะออกแบบ หมองๆนะมันจะเป็นแบบมัวๆนะนี่มันคือฝุ่นนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ ทางเบนซ์จะทำการล้างสปาทั้งภายนอกภายในให้ นะครับ รับรองว่าสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับผม โดยรวมนะครับรถไม่มีอะไรนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม เดี๋ยวพาไปดูนะโอเค เดี๋ยวพาวนรอบๆคันนะ ตัวไฟนะครับ ด้านหน้าติดครบทุกดวงนะ เห็นไหมติดครบหมดนะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม อันนี้ขายตามสภาพนะ ราคานี้ต้องบอกว่าหายากมากๆนะสำหรับรุ่น 2.5G นะครับ ผมว่าไม่มีนะครับ ราคาเนี้ย ที่เรานะครับซื้อสดไม่เก็บvatด้วยนะ ลูกค้าซื้อสดนะ จ่ายราคานี้เลย 709,000 บาทนะครับ แล้วก็ มีค่าจัดโอนอีก 2,700 บาทนะครับ จบเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวพาดูอีกนะ นี่รุ่นด้านหลังนะครับ 2.5G ชัดเจนนะ ครับ นี่อันนี้คือสีนะครับ เมื่อเวลาเราลบฝุ่นออกเนี่ยมันจะออกเข้มๆหน่อยเห็นไหม นะครับ สวยงามนะ โดยรวมเนี่ยเพื่อนๆดูท้ายดิ นะครับ สีขึ้นในนี่เลยอ่ะ เปลือกส้มเลยนะ เนี่ยสีเปลือกส้มเลยนะครับ สวยมากเลยต้องดูตรงพวกเงาสะท้อนสีขาวๆเนี่ยนะครับ จะเห็นชัด เห็นไหมเปลือกส้มเลยนะ สวยงามมากนะครับ นานๆทีพามาดูทีนะครับผม โอเคนะครับไปกันต่อนะครับไฟด้านท้ายนะติดครบทุกดวงนะ ไปกันต่อ ครับเส้นสายของพื้นผิวนะเพื่อนๆดูนะครับ แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะอันนี้เดี๋ยวล้างขัดเคลือบแล้วขึ้นแน่นอน นะครับเงาแวบ โอเคนะครับเดี๋ยว เบนจะพาไปดูภายในนะครับดูสำเนาเล่มแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูที่หน้าห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวรอชมกันต่อนะ ดูยางกันนะครับ ยางตัวนี้นะครับจะเป็น นี่จะเป็นปี 2021 นะ สัปดาห์ที่ 40 นะครับ ดอกยางยังเหลือพอใช้งานได้อีกนะครับ ยังเหลือพอใช้งานได้อีกแต่ใกล้เปลี่ยนแล้วแหละนะครับใกล้ได้เปลี่ยนแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับไฟ LED โปรเจคเตอร์นะครับพร้อม Daytime Running Light ด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอก LED นะ ตัวนี้ต้องบอกว่าออปชั่นครบหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ตัวที่จับนะครับมีตัว Smart Keyless มาให้นะครับลูกค้าไม่ต้องเสียเวลานะครับในการควักกุญแจออกมานะครับเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกดปุ่มตัว Keyless Entry ได้เลยนะครับมันก็จะล็อกรถและปลดล็อกรถอัตโนมัตินะ มาดูภายในกันบ้างนะครับภายในของเขาจะเป็นสีเทานะครับตัดกับสี สีเบจสีครีมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำให้ สีแบบนี้นะครับมันทำให้ รู้สึก ว่าห้องโดยสารกว้างขึ้น นะครับรู้สึกสบายขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะ เหมาะมากๆนะสำหรับใครที่เดินทางไกลนะครับผม หรืออยากได้บรรยากาศภายในแบบครอบครัวนะ ตัวนี้ตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็น soft touch ทั้งหมดนะครับจับตรงไหนนุ่มตรงนั้นนะนี่ soft touch ทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นรอยนิ้วมือนะรอยบุ๋มบุ๋มนิ้วมือนะ นะครับตัว อะไรต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับมี Memory Seat 2 จุดนะครับไฟเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดพับกระจกออโต้นะครับผม ออโต้ ทุกบานนะสำหรับตัว กระจกนะครับ ประมาณนี้นะ เรียกได้ว่า อะไรที่ใส่ได้นะ เจ้าตัวนี้นะครับอัดแน่นมาให้เลยนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปนะ โอเคเดี๋ยว ดูตัวแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะเย็นมากนะครับเย็นเจี๊ยบเลย เรียกได้ว่ามันพร้อมใช้งานมากนะสำหรับคันนี้นะ ไปดูที่ตัวหน้าจอ นะครับนี่เลขไมล์เพียง 106,633 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับราคานี้นะถูกมากนะครับเพื่อนๆ นะครับ รถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าด้วยนะครับการใช้งานไม่ช้ำดูแลดีแน่นอน นะ ไม่ใช่รถบ้านไม่ดีนะมันขึ้นอยู่กับผู้ใช้เป็นหลักนะเพื่อนๆ แต่เนี่ยเป็นรถของผู้บริหารนะมีคนขับนะครับ นี่นะครับใครอยากได้รถผู้บริหารนะ ก็มาที่เบนได้นะครับแล้วก็ที่ข้อดีของที่นี่นะครับเพื่อนๆคือว่า มันจะเป็นลำดับที่1นะครับ มาดูนะ เนี่ยมันจะเป็นลำดับที่1เพื่อนๆมาต่อลำดับที่2ได้เลยนะทำให้ รถมันไม่หลายมือ นะครับไม่หลายมือจนเกินไปนะ นี่อันนี้ 2,487 ซีซีชัดเจนนะครับ209แรงม้านะ 2.5G แน่นอนเดี๋ยวเบ้นพาไปดูตัวแชสซีด้วยนะ หมายถึงเลขแชสซีนะอันนี้แชสซีนะ002 032 เอาใหม่00203นะโอเคนะโอเคเดี๋ยวกลับมาที่ตัว พวงมาลัยด้านหน้าก่อน นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะหุ้มหนังนะสวยงามนะครับตามแบบของผู้บริหารอยู่แล้ว นะครับโดยรวมออปชั่น เยอะนะ เยอะเลยนะครับ นี่กล้องมองหลังนะครับมีมานะครับ แล้วก็ระบบช่วยในการขับขี่มีเยอะมากนะเนี่ย BSM CTA นะระบบความปลอดภัย Active Safety เยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะเนื่องจากเขาเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับผม ตัว ตรงเกียร์นะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆนะ Eco Normal Sport นะ นี่นะครับที่วางแก้วนะ2ช่องนะครับเป็นลายดีไซน์แบบลายไม้ด้วยนะ มันเป็นลายไม้แบบแวบๆเงาๆมันสวยนะตัวจริงคือมันสวยเลยนะครับ ที่พักแขนนะครับแบบนี้เลยนะครับ ช่องวางของเยอะนะครับ น่าใช้นะครับมีหลังคาซันรูฟด้วยนะเนี่ย หลังคาซันรูฟ เนี่ยลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะใช้งานได้ปกตินะเพื่อนๆกดปุ่มนี้ได้เลยนะ เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ดีอ่ะนะครับ ไม่แสนเดียวเองสำหรับรถ จะ6ปีแล้วนะปี2018อ่ะ10รถ6ปีอ่ะเป็นว่าไม่เยอะนะครับตกปีละ10,000กว่ากิโลเองนะครับถือว่าไม่เยอะเลย นะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆตัวเบาะยังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะ ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแตกของเบาะนะ เดี๋ยวเป็นพาดูเบาะอีกทีหนึ่งนะด้านคนขับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเบาะปรับไฟฟ้าหมดนะ ครับตัวเบาะตึงๆอยู่นะทำสปานิดนึงแล้วกันนะครับสวยงาม แน่นอนครับแต่เพื่อนต้องเข้าใจนะว่า ทำมาแล้วเนี่ย จะให้เหมือนป้ายแดงแบบไม่ได้นะ ครับ มันจะไม่ได้แบบว่า ทำแล้วออกมาใหม่เหมือนป้ายแดงนะ ก็ มันก็จะมีความแบบว่า ไม่ได้แบบขาวจั๊วเหมือนป้ายแดงอะนะครับถ้าทำเสร็จแล้วอะนะครับ ประมาณนี้นะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับ ไฟ12โวลต์นะครับมีมาให้2ช่องนะครับ นี่ประมาณนี้นะโดยรวมนะแต่ถ้าเพื่อนๆ ดูตัวนี้แล้วดูเบาะที่เป็นสีเนี้ย เป็นว่าเทียบกับข้างนอกอะสู้ได้นะ สู้ได้เลยแหละนะครับความสวยอะ แต่ถ้าเพื่อนๆบางคนไม่ชอบสีนี้ก็ต้องไปพวกเบาะสีดำนะ นะครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว ถ้าเร่งเครื่องได้เดี๋ยวเร่งโชว์แป๊บนึงนะ เป็นพาเร่งเครื่องโชว์ดีกว่า อ่ะแบตมันหมดนะเพื่อนๆนะ แบตมันยังไม่ โอเค ช่างมันนะครับ เร่งเครื่องโชว์ไม่ได้นะ ดับเครื่องไปละโอเคมาดูตัวนี้กันบ้าง นะ ตัวแชสซีนะครับ มองไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวขอตัดคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน โอเคครับเดี๋ยวมาดูตัวแชสซีกันนะครับผมอันนี้นะครับแชสซีลงท้ายด้วย00203นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้แชสซี00203ชัดเจนนะครับผม ชัดเจนนะ แชสซีเดิมนะครับไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนนะครับส่วนด้านหน้านะครับโครงสร้างเดิมนะ โครงสร้างเดิม นะครับคานเดิมหมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ตัวซิลิโคนก่อนนะนี่ซิลิโคนกดลงนะเพื่อนๆ กดลงนะ ยังเดิมอยู่นะครับถ้ากดไม่ลงเนี่ย ไม่เดิมนะครับเนี่ยมันจะเป็นรอยเล็บจิกเห็นไหมครับ อันนี้กดลงนะสติกเกอร์นะครับ ชัดเจนนะแปะอย่างเรียบเลยนะครับ นะครับเดิมแน่นอนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะหัวน็อตนะ นี่ฝากระโปรงนะครับเดิมนะ นี่นะครับ น็อตด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับ ข้างในซอกตรงนี้เดิมนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะว่ามันมีการแกะมาแล้วนะเนี่ย นะครับ คือว่าถอดทำสีมานะครับในส่วนของแก้มด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยมีถอดทำสีมาชิ้นนี้นะ ชัดเจนนะครับ โช้คเป้าโช้คอะไรนะครับ เดิมหมดนะครับ คานเดิมหมด นะครับ สีของคานนะครับ เดิมไม่เดิมนะครับถ้าคนที่ดูบ่อยๆจะมองออกนะครับ อย่างเนี้ยเราดูเลยนะครับ เรารู้เลยนะว่าเดิมนะ ถ้าไม่เดิมสีมันจะเงาแวบเลยนะครับ เงาแบบไหนนะครับ เงาเหมือนสีรถ นะครับ ถ้าคานไม่เดิมนะ มันจะเงาเหมือนสีรถนะ เพราะว่าสีที่เขาใช้พ่นนะ มันคือสีตัวรถนะครับ แบบนี้นะ อันนี้เดิมแน่นอน นะครับ คานเดิมแน่นอนนะ มองออกเลยนะครับ แวบเดียวก็มองออกเลย นะครับ ส่วนแก้มตัวนี้นะ ไม่มีอะไรนะ กับน็อตด้านในไม่มีอะไรนะ นี่นะครับ ชัดเจนนะ มีบอกมีนะครับ นี่ นะครับหัวน็อตตัวนี้เดิมนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ มีซ่อมแก้มมาหน่อยหนึ่งนะ อาจจะเป็นขูดมานะครับ แต่ไม่ได้เป็นชนหนักนะ เพราะถ้าชนหนักนะครับ น็อตตัวใหญ่อะ น็อตตัวใหญ่ตรงเนี้ย เนี่ยน็อตตัวใหญ่ตรงนี้เนี่ยน็อตตัวใหญ่ เนี่ย น็อตตัวใหญ่ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวข้างในนะ น็อตตัวใหญ่ตัวนั้นจะต้องขยับ นะ ถ้ามีชนหนักถึงต้องถอดตัวน็อตใหญ่นะครับ ตัวอาร์คต่างๆเนี่ยครบเลยเห็นไหมเพื่อนๆลองมองนะ2เม็ดเนี่ย เม็ดเนี่ยเห็นไหมรอยต่อเดิมหมดเลยนะ นะครับ ก็มีบ้างนะสำหรับรถมือสองนะครับรถใช้งานนะครับ เลขไมล์แสนโล นะครับ ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ ประหยัดเงินเพื่อนๆไปได้ถึง 700,000 กว่าบาทนะ โอเคก็ ครึ่งนึงอ่ะเนาะ นะครับ ประมาณนี้ละกัน ก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาที่เบนซ์นะครับ เบอร์โทร 0943534242 เบอร์เดิมนะครับ แอดไลน์ได้นะ ก็ยินดีให้บริการเสมอนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะเบนซ์ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ